พระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะปี2521เนื้อใบลาน นะครับ องค์นี้ที่นำให้ชมนะครับ เป็นองค์ที่ ถือว่าความสวยเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ ปานกลางนะครับ แต่ในความดูแท้ง่ายเนี่ยเต็ม10ได้10เลยครับ คือองค์นี้เนี่ยพระก็ถือว่าครบฟอร์ม แต่ไม่ถึงกับตึงเปี้ย แต่เราพูดถึงความดูแท้ง่ายเนี่ย องค์นี้จะเป็นองค์ที่ เนื้อแท้ดูง่ายๆนะครับ ตะกรุดเงินแปะตั้งขาวอมเหลืองชัดเจน มีเกศาอยู่นิดนึงนะครับ บางองค์ก็มีบางองค์ก็มี นิ้วติดคมชัด ถูกต้องตามทฤษฎีนะครับ นิ้วตรงกลางจะขยักนะครับ หูติดคมชัดนะครับ เชน จากองค์พระใบประมาณนี้นะครับ หนาปานกลางนะครับ แต่ที่ดูง่ายอย่างเช่นเนื้อนี่ครับ เนื้อจะมีคราบอิ่วๆหน่อยนี่ครับ ยิ่งดูง่ายเลยนะครับ เป็นหลังยันนะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ มีครีบปิ้นขึ้นด้านบนดูง่ายสบายตานะครับ เดี๋ยวตีกล้องให้ดูครับว่าทำไมองค์นี้ถึงพระที่ดูง่ายนะครับ พระหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนื้อปิดตาเนี่ย ก็จะมีด้วยกัน สวยมาก สวยน้อยปานกลางนะครับนั่นแปลว่า บางทีพระสวยก็ไม่ใช่แปลว่าจะดูแท้ง่ายเสมอไปนะครับ บางทีพระ ปานกลางแต่เป็นพระที่ดูง่ายคือเนื้อจับมาแท้เลยอย่างนี้ครับความหมาย นะครับ นะครับ เส้นขาเท้าติดคมชัดนะครับ เชนดูง่ายนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังจะชัดเจนครับว่าทำไมเนื้อนี้บอกแท้ตาเปล่านะครับ นี่ครับ มีคราบอิ่วนะครับ คีบ รอยกระแทกของตะกรุด ชัดเจน มีเส้นลายตัด ตรงนี้ชัดเจนเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ ใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายส่งรูปไปดูได้ตามไอดีไลน์ด้านล่างนี้นะครับ ทุกรุ่นทุกพิมพ์ สวัสดีครับ